กันไป อยากบอกให้เธอได้รู้สักครั้ง อยากพูดให้เธอได้ฟังอีกสักคน ชีวิตของลูกผู้ชายหนึ่งคนมัน
หัวหนักเข้าหนูก็เอาสำลีปั่นอย่างนี้ ปั่นจนแห้งก็ยังก็ยังคันอยู่ดี จะหลับจะนอนจานเดือทีคันหูทุกทีคนลุกคนชัน คันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หายคันจริงมันคันอยู่ข้างในคันหูทีไรคนลุกทุกที แม่จ๋าหายาให้หนูหน่อยไม่งั้นก็คอยคันอยู่อย่างเนี้ย ตอนเด็กๆไม่เคยคันสักที พอเริ่มเป็นสาวได้แค่สองสามปี หูก็เริ่มมีอาการ คัน สองทีแต่ยาก็มีหูก็ไม่หาย
ถ่ายวิดีโอคุณก็ยื่นหน้าก่อนเลย
วิดีโอ
วิดีโอ
วิดีโอเหรอ ทำไมอ่ะ ทำไมต้องถ่ายวิดีโอด้วยอ่ะ
รีบกลับดิ
กินเขากินกาแฟ
รีบกลับรีบเก็บข้อมูลกัน
เก็บข้อมูลแล้ว
แล้วอ่ะ แต่คืนปลุกก็มันแบบตีสี่อ่ะ พี่ไปนอนชั่วโมงครึ่งมันนอนวันข้าง
แล้วสมอมาไม่ได้อ่ะ
ตอนบ่ายนอน
สมอสมัย โอ้ไม่ได้เซลเนาะ
กล้าว่าไม่เจ้ายอมรับว่า
โอ้ยแสงล่าเนาะแสงล่าเรื่องเซลหรอกที่ชอบไอ้แล้วตอบคำถามรายการวิทยุอ่ะ
น้องว่าแหละเป็นคนที่มากินเหล้าเป็นกินกาแฟวันหนึ่งมาทำกันสิบสองซอง
โอ้ เอามากินเยอะเลยนะ
บอกว่าจะกินเนี่ยกินสักกำนั่งรับรับนะ
โอ้รักกินนั่นแหละ กินเนาะ
ราชากาแฟเย็นใช่ไหม
เรื่องไปเทกับแก้วเหล้าอีก
ฮะ เอาเข้าไปโอ
โอ้มันชอบพอหรอก้วันนี้แม่อยากกิน เย็นตาโฟสีพี
แม่ให้อยากกินอ่ะ หาลูกหากับมีหน้าที่ปาไปแม่ให้ใจเลย
เฮ้ย โตแห่โตแห่ โฟหนึ่งเตี๋ยวหมูสอง เอิ้นดังงูกันนะ
ดีเจ้าของเย็นตาโฟสี่วิ่งขายเพชรใส่เพชรขายเย็นตาโฟอ่ะ
เฮียไง เฮียเฮียหลบไปเลยเฮียหลบไปเลยไม่เห็นลูกค้า
ห้ามแก
ไอ้เครื่องปรุงเนี่ยขี้กวนอ่ะขี้กวน
แล้วทำไมอ่ะ หรือแค่ถาม
มีปัญหา ก็ขายได้
ถาม
มีปัญหาอะไรอ่ะ เดี๋ยวเรียกกันมาที่เลยก็ได้เนาะ กล้าเปล่า
ไม่กล้า
เสียมาจากแค่
ถามว่าถ้าการที่เอาไป
งั้นเดี๋ยวขายเสียไปแค่ตรงนี้เดี๋ยวเที่ยวเสร็จแล้วไปล่องที่ห้องนี้เนาะ
แค่
กุญแจห้อง โอ้ยยา ให้กุญแจห้อง ไม่ได้ให้มึงกูให้ต้น กูให้ต้น
แต่เปิดเอาเอาที่นี่ไปเปิดเขยาน่ะ
มันรู้มันรู้ไม่มีบ้า
มันรู้กูไม่จริง
เอาเจ้าบ้าน
ก็
เกลียดผู้ชาย
ใจเธอรับรู้ สิ่งเดียวที่อยากให้เธอคิด ให้รู้ ที่เธอ ลองวนทบทวนให้ดีสักหน่อย แล้วค่อยบอกลาเธอกันไป